สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ดีมาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการดูดวงกันต่อนะครับ อย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีที่มีผลต่อชาวพฤษภกันก่อนนะครับจะมีดาวทั้งหมดก็เยอะเหมือนกันเนาะมีดาวมฤตยูนะครับดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีโดยดาวพุธนั้นจะโคจรเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วเนาะ ในช่วงจังหวะวันที่สิบสองกรกฎาคมเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลขหกได้โคจรทับกับลัคนาของตัวคุณเองได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าเกษตรบดี เกษตรบดีแปลว่าความมั่นคงความเป็นเจ้าของบ้านทำให้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนั้นมีความรู้สึกที่มีความชื่นมื่นมากขึ้นมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความหวังมีในเรื่องของ power energy มีในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะครับมีในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวการเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นทำอะไรแล้วมักจะมีความสำเร็จมากขึ้นนะครับแต่คุณจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะดาวมฤตยูนะครับจะโคจรจากราศีเมษตรงเนี้ยเข้าสู่ราศีพฤษภในช่วงประมาณวันที่ เจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับดาวมฤตยูจะเข้ามาทับ กับลัคนาอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันถามว่าดาวมฤตยูนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีหรือร้ายจริงๆดาวดาวมฤตยูนะครับยังเข้าอยู่ในฤกษ์ที่มันเป็นฤกษ์ขาดฤกษ์แตกอยู่ก็อาจจะยังให้ผลที่ยังไม่ได้ดีนะครับกับในเรื่องของชาวราศีพฤษภเท่าที่ควรอันนี้ยังต้องระมัดระวังและทับกับดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ด้วยมฤตยูกับดาวศุกร์มีการเปลี่ยนแปลงมีการพลิกผันอย่าง ฉับพลันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วดาวศุกร์ที่มาทับกับลัคนาพฤษภเนี่ยเป็นตำแหน่งเกษตรบดีใช่ไหมครับจริงๆเขาลากเรือนจากเรือนอลิด้วยไปทับในราศีพฤษภ คุณก็อาจจะต้องบุกบ่าฝ่าฟันมีแนวโน้มมีทิศทางที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันอาจจะมีแบบปัญหาเข้ามาทดสอบตัวคุณบ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของสุขภาพอนามัยมีในเรื่องของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ในบางคนนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะแต่ไม่ต้องกังวลเพราะดาวมรณะนะครับก็คือราศีธนูเนี่ยเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนลาภะแล้วแปลว่ามีโอกาสที่คุณจะรักษาได้นะครับหรือมีโอกาสที่จะบรรเทาในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะในเรื่องของสุขภาพอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคก็ลองไปปรึกษาแพทย์นะครับคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้หรือสามารถที่จะแก้ไขปัญหากับในเรื่องของสุขภาพได้ดีพอสมควรอันนี้ก็ยังถือว่ามีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินนะครับสำหรับชาวพฤษภกันบ้างเนาะ อิทธิพลของ ชาวพฤษภนะครับมีดาวการเงินคือราศีเมถุนของด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรเป็นเกษตรบดีนะในช่วงประมาณวันที่สิบสองกรกฎาคมนะครับดาวพุธเนี่ยจะอยู่ที่ราศีเมถุนก็คือ หนึ่งถึงสิบสอง นั่นแหละครับแล้วดาวพุธเนี่ยโคจรเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วแปลว่าคุณอาจจะมีการติดต่อมีการสื่อสารนะครับมีการแบบเหมือนเอ่อได้รายได้ค่อนข้างดีมากๆเลยเพราะดาวพุธนั้นเป็นเกษตรบดีเกษตรบดีแปลว่าความเข้มแข็งนะครับแปลว่าแบบตัวคุณเองอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีกับในเรื่องของการเงินการเงินนั้นมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่แบบประสบความสำเร็จมากขึ้นมีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอะไรที่มันเป็นปัญหามันเป็นอุปสรรคคุณก็อาจจะมีโอกาสของการแบบ ประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นจากในเรื่องของภาวะการเงินนะครับใครที่มีปัญหาก็มีโอกาสจะมีเงินเข้ามานะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีกับในเรื่องของสภาวะการเงินนะครับทำให้การเงินของคุณนั้นอู้ฟู่พอสมควรเลยทีเดียวเนาะ ทีนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยจะเลื่อนนะครับจากราศีพฤษภเนี่ยเข้าสู่ราศีเมถุนในช่วงประมาณสิบสี่กรกฎาคมเนาะก็อาจจะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีแนวโน้มมีทิศทางที่แบบได้ในเรื่องของการเงินที่ดีเพราะดาวประจำตัวไปตกในเรือนการเงินทำให้คุณสามารถที่จะแสวงหาในเรื่องของภาวะการเงินที่ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการเงินนั้นแบบเข้ามา มากขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของภาวะการเงินได้ดีเลยนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นอยู่คู่กับดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธมันเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวคู่ที่มันเป็นแบบคู่มิตรกันนะยังไงก็ยังส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนที่ดีนะครับแต่บางคนก็อาจจะมีรายจ่ายเยอะนิดนึงเพราะว่าดาวศุกร์น่ะเขามาจากเรือนอลิด้วยอลิแปลว่าหนี้สินแปลว่าอุปสรรคนะครับเข้าเรือนการเงินก็แปลว่าอาจจะแบบเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึงอาจจะมีรายจ่ายมากขึ้นอะไรแบบนี้อันนี้ก็ต้องแบบดูแลสอดส่องนะครับแล้วก็ บริหารจัดการในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งก็ยังพอมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ยังสามารถไปต่อได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับอิทธิพลการงานของชาวพฤษภลัคนาพฤษภก็คือราศีกุมของด้วยดาวราหูเลขแปดได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนวินาศเป็นตำแหน่งเทวีโชคร่วมกลุ่มกับดาวอังคารภพวินาศด้วยนะครับ แสดงว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภก็ยังมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางในการเปลี่ยนแปลงนะบางคนอาจจะได้ดีได้ความมั่นคงในต่างถิ่นแดนไกลบางคนอาจจะมีโอกาสของการที่ตัวคุณเองนั้นจะได้ดีในเรื่องของการแบบมีเจ้านายนะครับทำงานกับบริษัทต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติอันนี้จะประสบความสำเร็จอย่างดีมากๆเลยโดยเฉพาะใครที่แบบรับเข้าส่งออกนะครับจะถือว่าแบบเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็ปังมากเลยนะครับหรือว่าใครทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของโลกออนไลน์แล้วก็ใครทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของต่างชาติเนี่ยจะดีมากๆเลยดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภเนี่ยมักจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการงานนั้นประสบความสำเร็จที่ดีแต่มันก็จะมีความอึดอัดใจเล็กน้อยนะครับกับในเรื่องของภาวะการงานจริงๆแล้วก็อยากจะให้อดทนนะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะบางทีแล้วอ่ะ งานของเราอ่ะมันไม่มีทางไม่มีปัญหาหรอกอยู่ตรงไหนก็มีปัญหาถูกไหมครับแต่เราจะแก้ไขปัญหานั้นได้ดีแค่ไหนหรือเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์ในเรื่องของการงานตรงนั้นได้ดีแค่ไหนอะไรประมาณนี้เนาะก็ยังพอมีโอกาสยังพอมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีหรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายนะครับกับในเรื่องของการงานได้เหมือนกันนะเพราะเราอาจจะรู้สึกแบบเบื่อแล้วอะที่เราจะต้องทำงานอยู่ที่เดิมแล้วก็อาจจะแบบทำงานเป็นรูทีนนะครับทำงานเป็นอะไรที่แบบเหมือนกิจวัตรประจำวันจนเกินไปรู้สึกว่ามันเบื่อนะครับแล้วก็มันหมด passion อะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากจะมีการยุติแล้วก็อยากจะไปเริ่มงานใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้นมันก็เลยทำให้ชาวราศีพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภอาจจะต้องใช้เวลากับการคิดการตกผลึกนะครับแล้วก็พยายามไตร่ตรองกับในเรื่องของภาวะการงานสักนิดหนึ่งแต่โดยภาพพื้นรวมแล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็มีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีได้ประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูดาวพฤหัสบดีนิดหนึ่งนะครับโคจรเป็นอยู่ในเรือนลาภะ มรณะราภะเนี่ยชาวพฤษภลัคนาพฤษภใครที่มีมรดกมีโอกาสจะได้มรดกส่วนใครที่ไม่ได้มีมรดกนะครับก็อาจจะแบบเหมือนมีโอกาสจะมีเงินนะครับเวนคืนเงินในเรื่องของเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็อาจจะแบบได้ดีจากสิ่งที่มันแบบพังหรือได้ดีจากประกันได้ดีจากในเรื่องของความเสียหายได้ดีจากในเรื่องของลาภผลรายได้จาก ประกันอะไรแบบนี้มันจะถือว่าดีมากๆเลยนะถ้าเกิดใครที่ไม่มีในเรื่องของการมีมรดกแต่ใครมีมรดกอันนี้ก็จะมีโอกาสได้มรดกนั่นเองเนาะก็แสดงว่าชาวพฤษภก็ถือว่ายังมีความโชคดีอยู่เหมือนกันแล้วก็อาจจะมีณเมตตามีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนที่ดีเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเขาโคจรเป็นเขาเรียกว่าตำแหน่งสิงหเกณฑ์สิงหเกณฑ์แปลว่าผู้มีปัญญานะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ดีมีณเมตตามีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนมีคนคอยผลักดันให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหลังลัคนานะครับก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่แบบให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีนะครับจากในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่จากชาวพฤษภนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพฤษภกันบ้าง ชาวพฤษภลัคนาพฤษภมีดาวความรักคือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรไปอยู่ในราศีเมษเป็นตำแหน่งเกษตรบดีและได้ตำแหน่งเป็นวินาศกับดวงชะตาด้วยดังนั้นชาวพฤษภลัคนาพฤษภก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีก่อนดาวประจำความรักเป็นเกษตรบดีแปลว่าคุณจะมีแนวโน้มมีทิศทางของความรักความสัมพันธ์ค่อยๆมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นแต่ว่าดาวอังคารนะครับคือดาวคู่โคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาแปลว่าคุณเองอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับความรักความสัมพันธ์เพราะอาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันนะครับหรืออาจจะมีปัญหามีการทะเลาะกันหรืออาจจะแบบเรียกร้องคอมมิตไม่ประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนนะครับอาจจะต้องใช้เวลากับการคิดการตัดสินใจหรืออาจจะต้องแบบเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบจนเกินไปเพราะดาวอังคารกับราหูเนี่ยนะครับแล้วก็ดาวมฤตยูเนี่ยได้เป็นดาวคู่ธาตุลมสามดวงเลยแล้วอยู่ในราศีธาตุไฟภพเรือนวินาศมันจะทำให้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยมีอารมณ์มีความรู้สึกมีความใจร้อนนะครับแล้วก็แบบใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจบางทีอาจจะทะเลาะกันหรือไม่ทะเลาะกันก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็จะมีความกดดันเพราะดาวอังคารเนี่ยนะครับและดาวราหูเนี่ยทำมุมฉากกับดาวเสาร์หรือเขาเรียกว่าจัตุโกณแปลว่าชาวราศีพฤษภก็อาจจะต้องใช้เวลากับการคิดการตัดสินใจสักนิดหนึ่งอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะถ้าเกิดมันมีปัญหาหรือมีความไม่ชัดเจนอยู่แล้วมันก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะของปัญหาที่เข้ามาทำให้เราอาจจะดูเหมือนแบบไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควรเพราะดาวประจำตัวนั้นโค กับความรักเนี่ยโคจรเข้าไปในเรือนวินาศนะครับมันก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของความรักที่ไม่ชัดเจนหรือบางคนอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการที่มี third party หรือบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับและมันอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นมีปัญหาในเรื่องของ mindset ในเรื่องของการคิดในเรื่องของการตัดสินใจหรืออาจจะมีประเด็นนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทำให้อาจจะมีโอกาสของการทะเลาะเบาะแว้งกันการไม่เข้าใจกันการมีปัญหากันและกันได้สูงมากๆแต่ถามว่ามีโอกาสเลิกกันไหม อาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นประเด็นหลักนะส่วนมากก็จะมีการทะเลาะกันหรือว่าความระหองระแหงหรือความรักไม่ไม่ชัดเจนประมาณนี้นะครับเราจะเรียกร้องแค่ไหนก็อาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนก็อาจจะต้องใช้เวลากับการคิดการตัดสินใจอีกสักพักหนึ่งเพราะถ้าเกิดเรารีบเร่งรีบร้อนบางทีแล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้หรือมีประเด็นมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรแบบนี้เป็นต้นดังนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้ามันมีจังหวะและโอกาสคุณก็จะยังถือว่า แบบสามารถค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆทำ พันธสัญญากันมันก็ยังมีโอกาสยังมีแนวโน้มยังมีทิศทางที่ดีรอให้ดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นตำแหน่งประและราชาโชคเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ